สวัสดีค่ะพี่น้อง ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอุ้มยอดรักชาแนลนะคะ พี่น้องมื้อนี้อุ้มกสิมีข่าวสารมาอัปเดตสู่พี่น้องได้ฟังกันคือเก่าค่ะพี่น้อง วันนี้นะคะ ล่าสุดค่ะทุกคน เพจโตเกียวมิวสิกค่ะเพิ่นได้โพสต์นะคะไลฟ์สดค่ะของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะพี่น้องเพิ่นบอกว่า หมอลำผู้ชายที่จะขึ้นประจำวงโตเกียวลำซิ่งคือใครค่ะพี่น้อง หลายคนก็เข้ามาทายเนาะค่ะเนาะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะค่ะเนาะแล้วก็เข้ามาไลฟ์สดค่ะพี่น้องนี่ เข้ามาไลฟ์สดเนาะแล้วก็มาบอกแล้วค่ะพี่น้องว่าใครคือ หมอลำฝ่ายชายไปฟังกันเลยค่ะทุกคน
สำหรับศิลปิน หมอลำฝ่ายชายหนุ่ม ที่จะมาเปิดตัว กับครูจูนี่ นั่นก็คือ น้องอุ่นครับ <laughs> น้องน้ำอุ่นของ FC ที่ต้องการมาแล้ว คนที่จะมาร่วมสร้างสรรค์ผลงานกับโตเกียวลำซิ่งคือ น้องอูน น้องอูน น้องน้ำอูนที่มาร่วมสร้างสรรค์ผลงาน ในฤดูกาลนี้กับการเปิดวงวันที่ 23 นี้ น้องอูนน้องชายแท้ๆของครูจูนี่นะครับสีมาสร้างสรรค์ผลงาน อยู่บนเวทีโตเกียวลำซิ่งตลอดทั้งปี เดินสายร่วมกันกับน้องน้ำอูนครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยนะครับผม FC หลายๆคนกับท่ายถูกหลายๆคนกับท่ายบ่ถูกนะครับลำซิ่งล้ำสมัยนะครับลำซิ่งล้ำสมัยน้องน้ำอูนเจอกันแน่นอนวันที่ 23 นี้ ที่ลานบขส3บริเวณที่จอดรถของบริษัทนครชัยแอร์นะครับ บริเวณของที่จอดรถของนครชัยแอร์นะครับลำซิ่ง 5 ชั่วโมงเต็มนะครับพี่น้องอลังการงานโชว์ฉบับของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกครับพี่น้องแดนเซอร์ 12 คนนะครับ แดนเซอร์ 12 คน ศิลปินรับเชิญจากค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะครับ จะบอกว่าลำซิ่งโตเกียวนี่คนละอย่างกันกับคอนเสิร์ตโตเกียว อันนี้คือจะเป็นวงของครูจูนี่ต่างหากนะครับ วงของครูจูนี่ต่างหาก แต่ว่าเขากับสิไปรับเชิญกันนะครับ โตเกียวก็จะไปรับเชิญทั้งค่ายเลยนะครับ บอสก็อยู่นี่ บอสอยู่ข้างบนนะครับ อันนี้บอสบริศิลปินเดอร์ อันนี้เป็นบริหารงานโดยบอสบิ๊กเดอร์จบ จบแล้วจ้า ปุ๊บปั๊บรับโชคเจอกันกับ น้องน้ำอูนหมอลำฝ่ายชายหมอลำฝ่ายหญิงก็คือครูจูนนี่โตเกียวมิวสิกเจอกันร่วมสร้างสรรค์มวลกลุ่มโฮเซลพี่น้อง <coughs> เจ้าภาพเจ้าท่าเตรียมตังค์เตรียมตังค์ในกระเป๋าไปเลยพี่น้องเตรียมเงินไปเลยไว้แต่จ้างหมอลำพี่น้องเด้อเจอกันนะจ๊ะ23 นี้ที่จังหวัดขอนแก่นหน้างานชมฟรีไลฟ์สดชมฟรีนะครับหน้างานชมฟรีไลฟ์สดชมฟรีเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบายเจอกันนะจ๊ะ ทีมงานนักดนตรีเป็นทีมไหนครับ
ค่ะทุกคนทุกคนได้ดูคลิปแล้วใช่ไหมคะ สรุปหมอลำฝ่ายชายที่จะมาฟ้อนมาเต้นหมอลำซิ่งคู่กันกับครูจูนนี่ก็คือน้องชายครูจูนนี่นั่นเองค่ะ น้องอูนนะคะทุกคน เพิ่นกสิได้มาลองมาลำคู่น้องจูนนี่นะคะ ระยะเวลา 1 ปีค่ะทุกคนคือจังผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ละเว้านั่นแหละค่ะพี่น้อง นะคะใครมีความคิดเห็นอย่างไรสำหรับคลิปนี้สามารถคอมเมนต์ลงได้เลยนะคะทุกคน เนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้อุ้มต้องขอลาไปก่อน คลิปหน้าไว้เจอกันใหม่นะคะทุกคน สวัสดีค่ะ